ป๊าดอีหลาน้อยกินหยังน้อเนาะ
อืม
พี่ไอ้
ตำกล้วยค่ะ
กดดูตรงไหนเมื่อกี้ยายไม่รู้จักที่กด
กินอะไรนะคะ
ตำกล้วย
เขาเข้ามา
แซ่บไหมคะ
<coughs> แซ่บค่ะ
เอาซิมดูอร่อยไหม
แต่ไม่อร่อยเท่าอย่างมันทำ
อันนี้แม่ซื้อมาแต่ว่า แม่บอกเขาอยู่ว่าบ่ให้เฮ็ดเผ็ดมันใส่ปลาแดกหลายโพดเนาะธิดา
อัปเดตใช่ไหมคะ
น้องว่าบ่
มันมีแต่เครื่องปรุงมันไม่มีกล้วยเลย
ปลาแดกมันหลายโพด แม่ก็ว่าอยู่มันเปรี้ยวเกินมันมีบักขามแล้วก็ บักเฟือง
ผักเฟื่อง
กล้วยเขาใส่กล้วยหน่วยหนึ่งนี่แหละ
อืม
เขาใส่กล้วยหน่วยเดียว
<laughs> หน่วยหนึ่งสิอิ่ม
เอาพี่ไอ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ไอศรีวิไลค่ะมาลูกมากินตำกล้วยน้ำน้อง
เอาเลยค่ะผมกินตำบักหุ่งกล้วย
มันสมโพดแม่ว่า
แง่ตำบักกล้วยก็สมเนาะ
ตำกล้วยต้องให้มันฝากๆใช่ไหม
อ๋อใส่บักขาม
มันใส่บักขามแล้วก็ใส่บักเฟี้ยง
ฝาดเนาะ
แม่ อ๋อมันหยังไปหาลักปลาอ้ายได้นั่น
ปล่อยเลยปล่อยเลยส่ง เอาไว้ก็ไม่ได้ทำอะไร
ปลา มันเป็นปลาหยังอะลูกโอ้ยอย่าเฮ็ดแห้ง
โอ้ยจะมาเฮ็ดคือ
อย่าเฮ็ด
โยนไปดีๆ
โยนไปดีๆลูกปล่อยดีๆปล่อยดีๆปล่อยปลา
อันนี้เด้
โอ้ยต้นนอนน้ำแม่ล่ะเหรอ
โอนต้น
ต้นนอนน้ำแม่แต่เย็นแท้
หน่อยเอาน้อง ปลามันสิตายได้น่ะ
บ่ฮอดน้ำดอก ให้เบิ่งปลามีปลาน้อยเอาดึงลงไปลูกดึงลงไปปล่อยเอาน้องไปปล่อยในน้ำเลย
อุ้ยกุ้ง
ปลากระเดิดมื้อนั่น
กุ้ง
ปลากระเดิดก็ไปปล่อย
อันนี้ปลาซิวตายแล้ว
เอาห้องหมากันนะหมาน้อย มีหอดหมามีหอดงัวหอดกล้วยพุ่นน่ะปาดกล้วยอีต้นนอนน้ำ ต้นนอนน้ำกล้วยดอนค่ะกล้วยดอน กล้วยดอนนอนน้ำพุ่นน่ะอุ้งลุงเลยเอาขึ้นแล้ว
แบบ
อันนั้นกำลังสิขึ้นกำลังสิขึ้น
ถ้ากินไม่หมดอย่าเพิ่งกินนะลูก แม่จะไปกินแต่แม่ท้องเต็มมาก นั่นแหละกินไม่หมดอย่าทิ้งนะเอาเก็บไว้เดี๋ยวแม่มากิน
มันอันนั้นมันสมโพด
สมก็มันแสบไหม
มันสมมันใส่บักขามแล้วก็บักเฟืองอีกมันสม
อิ่มซื่อ
บัดนี้บักกล้วยมันใส่หน่วยเดียว บอกว่าอย่าใส่เผ็ดเอาอั่นอย่าเฮ็ดเผ็ดเด้อใส่บักพริกจักสองหน่วยพอ ตอนนั้นลูกข้อยก็เผ็ดอยู่หั่น
เพิ่นบอกว่าบ่จำเป็นต้องพี่ไอ้
โอ้ผู้ใดยุ่งกัดหน้าผากวะน่ะ
เพิ่นบอกว่าไม่จำเป็นต้องใส่น้ำมันก็ได้
อืมค่ะ
เพราะหม้อนี้มันไม่ต้อง
ยุงกัดแต่หึงแล้วนี่
ก็ได้
ติดเหมือนเดิมนั่นแหละไม่ใส่ขนาดใส่ยังติดเลย
นั่นแหละ มันก็ต้องใส่อยู่แล้วเนาะ
ยุงกัดหน้าผากจนว่าเป็นตุ่ม
ค่ะ
เมื่อกี้ยายว่าสิตีมันมาเกาก่อนมาจับก่อน
มันไม่ขั้นโอ้ยบ่ไหว
ยันย่ายตีเนาะ
<laughs>
ตีตี
มือนี้ตายหอดสัตว์นะ
ตียุงตีให้ตายฮอดชาติหน้าเลยตียุง
เอาตีอะไรลงไปเมื่อกี้ตีปลาเหรอลูก
โยนปลา
บ่
โยนปลาปล่อยปลาพะนะลิตนมัน
ปล่อยจังไหนมันเอาไม้อันนั้นตีพุ่นน่ะ โอ้
อย่าทำมันพอแล้วโยน
ลูกเอ้ย
ย้าน
ดีๆ
มันบ่ฮอดไกล ดึกไปดีๆลูกดึกลงไป
มันไม่สิรับกลางอากาศ
ตายแล้ว
ดึกไปดีๆลูก ขังปลาแนวใดบ่น้ำใส่ ปาดกล้วยแม่ล่ะกล้วยคือสุกหลายแท้เป็นตาเฮ็ดอันกล้วยบดชีดีเนาะ
นี่หนึ่งแล้วนะคะ
พอดีที่ซ้ำนั่น
นั่นหนึ่งแล้วด้วยนะ
อีหล่าลูกไผ่คือบ่กินไปกินข้าวล่ะลูก
อิ่มแล้วค่ะ ลูกกินข้าวปุ้นก็ตำบักหุ่งแม่
ติ
ค่ะ
นี่มันมีมายากลดูนะ
หึ
หนูจะตีไหนไหมมันหยันไม่ลงมันแข็งมากแล้วมาดูนะคะ
ถ้าเขาตัดเหล็กได้แต่เหล็กน่ากลัวมาก
อะไรมันแข็ง
ดูนะคะ นี่มันแข็งนะ
เอาอิหยังใส่แหน่มันเป็นนั่น เป็นเม็ดๆขาวๆนั่นเป็นหยังขนมบ่
ในงาค่ะ
หึ
ในงาค่ะ
มันบ่งา
แข็งมากเห็นไหมมันหนูเสียมายากลปึ้ง
ใส่เบิ่ง พี่เคยเฮ็ดบ่พี่
ฮะ
เคยเฮ็ดบ่ซั่นน่ะ
อันนี้อันบ่เคยเฮ็ดค่ะอันนี้เคยเฮ็ดตาอันอิหยังก็ค่ะออกจอค่ะ
โอ้ยก็สิส่วนผสมแป้งก็สิบ่คือกันอยู่บ่
หนูซื้อแป้งมาผสมเอง อันนี้เพิ่นผสมมาให้แล้วค่ะเนี่ยเอามาใส่กับไข่กันซื่อ
เฮามาเอาใส่น้ำมา มาเอาใส่น้ำซื่อ
แม่นค่ะเอามาใส่กะทิซื่อๆ อันนี้เพิ่นบอกว่าเพิ่นผสมแป้งแล้ว
ใส่แต่กะทิบ่ใส่น้ำแม่นบ่
ค่ะ
เอาน้ำนี่ติเอาน้ำกะทิ
เอาแตะน้ำกะทิค่ะ
ใส่ไปแทนน้ำเลย
แม่นค่ะ
แม่บ่เคยเฮ็ดดอกแนวมื้อนี้ มันห่อข้าวต้มข้นไคแหน่ห่อข้าวต้มข้นแม่ห่อได้
ว่าข้าวต้มบ่เป็น
<laughs> ห่อข้าวต้มข้นน่ะเฮ็ดได้ คลุกใส่บักพร้าว เอาธิดาเซาแล้วบ่
ยัง
เซาไปกล้วย
ตากล้องก็ได้
ของแม่บ่ ของแม่ไว้พุ่นแม่เพชรเลาใส่อยู่เมื่อคืนนี่ เสียงแม่ร่อนเสียงแม่ร่อนฮ้องแฮ้วๆอยู่พุ่น
มันต้องลอง
โอเค มากินแม่ตำกล้วย
เปล่าคงนี้
กัน คนว่าผมเป็นปอบ กินกวางกล้วยบ่ไอก็อยู่เป็นปอบพอดี
โอ๊ย
โอ้ยปัญญามันเป็นปอบ
โอ้ย
เอาปอบตำกล้วยบ่ได้ติเดี๋ยวนี้
ตายมือ
เอ้าแม่ก็บ่ไปกินข้าวไปหากินข้าวเด้อมึง
บอกมันอยู่ไปกินของมันบ่ไปให้
จักหน่อยก็ซักเส้น
อย่าบอกเรื่องซักเส้นนะ
เราล้างนี่ยังคะนี่
เส้นจักติส
เส้นสัก
ซักเส้นหนึ่ง
ซักเส้นคือบ่อาบน้ำแม่นบ่
ซักเส้นหนึ่ง